5 เหตุผลที่คุณควรรอ iPhone 13 หรือไปต่อ iPhone 12 ได้เลย Apple ไม่ยอมหยุดเตรียมลุยตลาดมือถือจอพับเปิดตัว iPhone Foldable ภายในปี 2023 Tim Cook เผย iPhone 12 เป็นรุ่นขายดีที่สุด iPhone 12 Pro และ iPhone 12 Pro Max ได้รับความนิยมมากเช่นกัน แต่ไม่ได้พูดถึง iPhone 13mini สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้กับผมแอดมินต้นกล้า ควรรอ iPhone 13 รุ่นใหม่ปีนี้หรือไม่ น่าจะเป็นคำถามที่หลายคนลังเลที่จะซื้อ iPhone 12 ตอนนี้ดีหรือไม่ ทางทีมงานจากเว็บไซต์ขอรวบรวมข่าวลือเกี่ยวกับ iPhone รุ่นใหม่มาให้ชมกันครับ ถ้ามีฟีเจอร์แบบนี้ควรจะรอดีหรือไม่ รวมฟีเจอร์ข่าวลือ iPhone 13 ควรรอหรือไม่ 1. จอ 120 Hz รอยบากเล็กลง เป็นหนึ่งในฟีเจอร์ที่หลายคนรอคอยกันมานาน และมีข่าวลือมาตั้งแต่ปีที่แล้ว แต่ก็ไม่ได้เกิดขึ้นจริง จึงมีความเป็นไปได้ว่าในปีนี้ Apple จะมีการนำเทคโนโลยี ProMotion มาใช้งาน ตามที่ลือกันว่าจะรองรับอัตรา refresh 120 Hz และ iPhone 13 Series จะเป็นรุ่นแรกที่มีฟีเจอร์นี้ ตามรายงานอ้างข้อมูลจากบล็อกชื่อดังในญี่ปุ่น Mac Otakara แหล่งข่าวที่เคยออกมาให้ข้อมูลหลุดเกี่ยวกับ iPhone ก่อนเปิดตัวอย่างเป็นทางการมาแล้วหลายรุ่น โดยในปีนี้ iPhone 13 จะยังคงมีดีไซน์ตัวเครื่องเหมือนเดิม หนาขึ้นเล็กน้อยประมาณ 0.26 มิลลิเมตร และจะลดขนาดรอยบักเนื่องจากมีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งตัวรับสัญญาณด้านบน 2. กล้องที่ดีกว่า Apple ได้อัปเกรดกล้องครั้งใหญ่เลยก็ว่าได้ในปี 2020 แต่เราก็ยังไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญอย่างทางการ พัฒนาด้านฮาร์ดแวร์เกี่ยวกับเลนส์ Periscope ซึ่งล่าสุดพบว่าบริษัทมีการจดสิทธิบัตรในเรื่องนี้แล้ว ก็ต้องรอลุ้นกันว่าในปีนี้เราจะได้เห็นการอัปเกรดครั้งใหญ่เท่าที่เคยมีมาหรือไม่ หรืออย่างน้อยๆ ก็น่าจะมีการเพิ่มขนาดความละเอียดกล้องที่เพิ่มจากเดิม 12 ล้านพิกเซล นอกจากนี้แล้วยังมีภาพ iPhone 13 mini เป็นตัวเครื่องสีน้ำเงิน มีกล้องหลังคู่ โดยมีจุดเปลี่ยนแปลงที่สังเกตได้ชัดเจนคือ กล้องคู่หลังวางในแนวทแยง และหากภาพดังกล่าวเป็นจริง ก็มีความเป็นไปได้ว่า iPhone 13 ก็จะมีการจัดวางกล้องหลังแบบนี้เช่นกันสำหรับรุ่น iPhone 13 Pro และ Pro Max ยังไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับดีไซน์กล้องหลังในขณะนี้ แต่คาดว่าจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงมากนัก ยังคงเหมือนเดิม เนื่องจากมีกล้องสำหรับถ่ายรูป3เลนส์และมี LiDAR Scanner อีกด้วย 3. ประสิทธิภาพดีขึ้น ในเรื่องของประสิทธิภาพอาจไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุด และอาจเห็นผลที่ชัดเจนมากนัก เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้าสำหรับ iPhone แต่ตามรายงานจาก TrendForce บริษัทวิจัยในไต้หวันเปิดเผยว่า Apple กำลังวางแผนที่จะใช้ชิปเซ็ตที่มีกระบวนการผลิต 5 นาโนเมตรบวกรุ่นต่อไปของ TSMC มาใช้งาน iPhone 13 ซึ่งตามข่าวลือคาดว่าเป็นชิป A15 เทรนฟอร์ดรายงานว่า Apple วางแผนใช้เทคโนโลยีจาก TSMC เพื่อผลิตชิปในขนาด 5 นาโนเมตรบวกสำหรับ A15 Bionic ใช้งานใน iPhone 13 โดย 5 นาโนเมตรบวก จะเป็นการปรับปรุงประสิทธิภาพและประหยัดพลังงานมากขึ้นจากขนาด 5 นาโนเมตร 4. สแกนลายนิ้วมือ Touch ID เบลน เคอร์ติสนักวิเคราะห์จากบาเคได้ออกมาให้ข้อมูลน่าสนใจเกี่ยวกับ Touch ID ใน iPhone รุ่นใหม่ โดยเป็นการฝังเซ็นเซอร์อ่านลายนิ้วมือไว้ใต้กระจกหน้าจอ และอาจเป็นครั้งแรกที่ตัวอ่านลายนิ้วมือจะเป็นแบบเต็มหน้าจอ แต่สแกนลายนิ้วมือบริเวณใดก็ได้บนหน้าจอ ซึ่งก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่เราได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับเรื่องนี้ ในขณะที่หมิงถือกว่าที่เชื่อว่า Apple กำลังพัฒนา iPhone 13 รุ่นที่มี Touch ID ฝังอยู่ในปุ่มเปิดปิด ซึ่งคล้ายกับปุ่มเปิดปิดบน iPad Air รุ่นล่าสุด 5. รองรับ Wi-Fi 6E นักวิเคราะห์ได้ออกมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับ iPhone 13 Series จะรองรับมาตรฐาน Wi-Fi 6E ซึ่งคล้ายกับ Wi-Fi 6 แต่มาตรฐานใหม่นั้นจะขยายไปในย่านความถี่ 6 GHz อีกทั้งคู่แข่งอย่าง Galaxy S21 Ultra เรือธงรุ่นใหม่ล่าสุดของ Samsung ก็รองรับ Wi-Fi 6E ดังนั้นจึงเป็นเหตุสมผลที่น่าจะทำให้ Apple อัปเกรด iPhone ปี 2021 อย่างไรก็ตามข้อมูลทั้งหมดนี้เป็นเพียงข้อสรุปที่มาจากข่าวลือเท่านั้น คาดว่าเมื่อใกล้เข้าสู่ช่วงวันเปิดตัวก็น่าจะมีข่าวหลุดชัดเจนมากขึ้น ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ Apple ไม่ยอมหยุดเตรียมลุยตลาดมือถือจอพับเปิดตัว iPhone Foldable ภายในปี 2023 เมื่อวานเพิ่งจะมีภาพโปรโมทของสมาร์ทโฟนซีรีส์จอพับของ Samsung หลุดออกมาแบบหมาดๆล่าสุดก็ถึงคิวของ Apple บ้างแล้ว โดยรอบนี้นักวิเคราะห์สุดแม่นที่ออกมาเปิดเผยว่า iPhone Foldable หรือ iPhone จอพับได้ เตรียมน่าจะได้ฤกษ์เปิดตัวในช่วงปี 2023 หรืออีก 2 ปีข้างหน้าที่จะมาถึงนี้ โดยหมิงฉือกัว นักวิเคราะห์ที่มักจะออกมาทำนายอนาคตของผลิตภัณฑ์ Apple แบบแม่นๆ แทบจะไม่ผิดได้ออกมากล่าวว่า iPhone Foldable จะเดินทางมาเปิดตัวในช่วงเวลาใด เวลาหนึ่งของปี 2023 มาพร้อมกับจอ OLED ขนาด 8 นิ้ว ในวงเล็บเมื่อกางออกบนความละเอียดสูงสุด QHD+ ซึ่งคาดว่า Apple น่าจะตั้งเป้าส่งออก iPhone Foldable อยู่ที่ 15-20 ล้านเครื่อง แน่นอนว่าหน้าจอของ iPhone Foldable คนที่ผลิตไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็น Samsung คู่แข่งสำคัญของ Apple นั่นเองทว่าในส่วนนี้แหล่งข่าวรายงานว่าขั้นตอนการผลิตดังกล่าวอาจจะใช้เป็นแบบเส้นลวดนาโน TPK แทนไม่ใช่ Y-Octa จาก Samsung Oppo Vivo Xiaomi Honor เอาด้วย ปีนี้อาจเปิดตัวมือถือจอพับแข่ง Samsung และหัวเว่ยนอกจากนี้ยังมีรายงานเพิ่มเติมอีกว่าแบรนด์จีนอย่าง Oppo Vivo Xiaomi และ Honor ต่างให้ความสนใจกับตลาดสมาร์ทโฟนจอพับเตรียมเปิดตัวผลิตภัณฑ์ของตนเองเช่นเดียวกันอย่างไวที่สุดภายในสิ้นปีนี้ โดยคาดว่ายอดส่งออกน่าจะแตะหลัก 17 ล้านเครื่อง สอดคล้องกับข่าวลือก่อนหน้านี้ที่บอกว่า Samsung เตรียมผลิตจอ OLED พับได้ให้กับบริษัทดังกล่าว ปัจจุบันมือถือ Form Factor จอพับและจอม้วน ถือว่าเข้ามามีบทบาทสำคัญมาก ๆ ในตลาดสมาร์ทโฟน เพราะหลัง ๆ จะเห็นว่าหลากหลายแบรนด์เริ่มจะกระโดดเข้ามาร่วมแจมมากขึ้น จากก่อนหน้านี้มีเพียงแค่ซัมซุงและหัวเว่ยเท่านั้นกับสมาร์ทโฟนจอพับซีรีส์ Galaxy 4 และ Mate X อย่างไรก็ดีแม้ว่าชื่อเสียงและสถิติย้อนหลังของหมิงฉือกัวจะดีมาก ๆ แต่ iPhone Foldable ก็อาจเป็นเพียงแค่แนวคิดคอนเซปต์ต่อไป หาก Apple มองว่าตลาดมือถือจอพับยังไม่มีแนวโน้มเติบโตในเร็ววันนี้ ที่มา GSM Arena MacRumors Let's Go Digital Tim Cook เผย iPhone 12 เป็นรุ่นขายดีที่สุด iPhone 12 Pro และ iPhone 12 Pro Max ได้รับความนิยมมากเช่นกัน ระหว่างประกาศผลประกอบการ Tim Cook เผยว่า iPhone 12 เป็นรุ่นขายดีที่สุด iPhone 12 Pro และ Pro Max ได้รับความนิยมมากเช่นกัน ในวงเล็บไม่พูดถึง iPhone 12 mini เลย Tim Cook เผยว่า iPhone 12 เป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมที่สุดในซีรีส์ และ iPhone 12 Pro iPhone 12 Pro Max ก็ทำยอดขายได้ดีเช่นกัน ทำให้การเติบโตทั้งรายได้ และแง่จำนวนการขายด้วย ผลประกอบไตรมาส 2 ปี 2021 นั้น iPhone ทำรายได้ทั้งสิ้น 47,938 ล้านดอลลาร์ เพิ่มขึ้นจากช่วงเดือนเดียวกันของปีที่แล้วเกือบเท่าตัวที่ทำรายได้ไป 28,962 ล้านดอลลาร์ ผลประกอบไตรมาสที่ 2 ปี 2021 มีรายได้ 89,584 ล้านดอลลาร์ บริการและ Mac ทำสถิติใหม่ Tim Cook ไม่ได้พูดถึง iPhone 12 mini และหลาย ๆ รายงานก่อนหน้านี้ก็เผยว่า iPhone 12 mini ไม่ค่อยได้รับความนิยมเท่าไหร่ และการที่ Tim Cook พูดว่า iPhone 12 ขายดีที่สุดแต่ไม่ได้พูดถึง iPhone 12 mini ก็เท่ากับว่า iPhone 12 mini ทำได้ไม่ค่อยดีจริง ๆ Apple เปิดขาย iPhone 12 สีม่วงเป็นสีใหม่ กดซื้อได้แล้ววันนี้ ที่มา Mac Rumor และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับ หากผิดพลาดประการใดคำไหนชื่อใดที่อ่านผิดต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ เอ็มซ่า Channel รีวิว นะครับ ผมแอดมินต้นกล้า สวัสดีครับ